พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ขอเจริญพร ญาติโยม ทุกท่าน อาตมาแปลกเหมือนกันว่า มาที่นี่เสียงหายหมดเลย ตามปกติเราเสียงไม่ได้เป็นอย่างนี้ ตั้งแต่นั่งเครื่องมาก็ เสียงหายไปหมด ก็มาที่นี่ก็ ไม่ค่อยมีเสียง คือเสียงมัน ไม่ค่อยมีอ่ะคือมันแหบไป อาจจะเป็นที่อากาศหรือยังไงก็ไม่ทราบ เอาละก็เป็นอันว่าการสอบธรรมสนามหลวง ประจำปีพุทธศักราช 2552 ของ สำนัก วัดพุทธปทีป ก็ได้ สำเร็จเสร็จสิ้นลงไป อย่างสมบูรณ์แบบ พูดถึงเรื่องการสอบธรรมสนามหลวงของ ต่างประเทศ ก็มีเกร็ด ที่จะ นำมาเล่าให้ฟัง เพราะว่าอาตมาเองนี่ ก็มีส่วนที่เข้าไป ช่วยงานของ แม่ของธรรมสนามหลวง ก็เขาก็ตั้งให้เป็นผู้อะไรนะ เป็นผู้ทรงคุณวุฒิอะไรต่ออะไรนะ ความจริงเขาไปออกข้อสอบไปด้วย ไปนั่งออกข้อสอบ แต่ว่า ครั้งแรกก็ออกข้อสอบของธรรมศึกษาเนี่ย แล้วก็ต่อมาก็เปลี่ยนให้ไปเป็น ของนักธรรม ก็เลยไม่ได้ออกของธรรมศึกษา ธรรมศึกษานี่ตามปกติแล้วเนี่ย จะเป็นแบบชอยนะ จะเป็นกขค ทีนี้คือต่างประเทศเนี่ยเขาจะสอบไม่พร้อมกับในประเทศ ถ้าในประเทศนี่ก็จะออกข้อสอบอันเดียว แล้วก็สอบ ทั่ว กันทั้งประเทศ คือว่า ก็ต้องเปิดข้อสอบนี่ต้องเปิดให้เวลาตรงกันนะ คือเวลาจะทำอย่างนี้ไม่ได้ ของเรานี่คือเราอนุโลมกันอย่างต่างประเทศนะ อย่างที่นี่ก็บอกว่า8โมง ตาม กำหนดเขา8โมงแล้วก็เรามาเป็น9โมงครึ่งอะไรเงี้ย แต่ถ้าในประเทศนี่ไม่ได้ เพราะว่า ในประเทศนี่ถ้าสอบลัดมันแค่5นาทีนี่ก็รู้กันหมด อย่างสุพรรณเปิดก่อน แล้วก็5นาทีไปเปิดนครราชสีมาเนี่ย ก็รู้หมดแหละ ว่าเขา มีเครือข่าย เขามีไอ้ โทรศัพท์มือถืออะไรต่ออะไรก็ส่ง ข้อความอะไรกันได้นะ เพราะฉะนั้น ต้องให้ตรงกันนะ ทีนี้ก็พอมาต่างประเทศเนี่ย แต่ละประเทศเนี่ยก็จะต้องออกใหม่ ทุกประเทศนะคือจะไม่เหมือนกันข้อสอบจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการออกข้อสอบเนี่ยจึงยากมาก ออกข้อสอบอัตนัยออกข้อสอบปรนัยนี่ยากมาก กว่าจะได้ช้อยแต่ละข้อละข้อ มันก็เลยไม่ไหวเมื่อไม่ไหวก็เลยมาออกเป็นอัตนัยอย่างที่เห็นนี่แหละ เพราะอัตนัยมันออกง่าย ออกไม่ยาก ก็เลยใช้ เป็นข้อสอบต่างประเทศที่เป็นอัตนัยหมด ทีนี้พูดถึง การนำข้อสอบไปต่างประเทศเนี่ย อาตมาเคยไปประเทศแรกสติ สัมปชัญญะอะไรเงี้ย ท่านเอ่ยถึงขันติโสรจะอะไรมา ก็ไม่รู้มันคืออะไรขันติโสรจะพระท่านก็เทศไปก็ฟังไปก็ไม่เข้าใจ พอเรามาเรียน ธรรมะเนี่ย ก็ทำให้เข้าใจขึ้นคือพอท่านเทศถึงศัพท์ ยกศัพท์อะไรมานะพอเข้าใจว่ามันคืออะไร อะไรเงี้ยนี่ก็เป็นอานิสงส์ ของการเรียนธรรมะนะ แล้วก็ อยู่ที่นี่ก็เหมือนกันก็มาที่นี่ก็รู้แล้วแหละว่าจะต้องมาเจอ ไม่เจอเด็กแน่ <laughs> ต้องมาเจอ แต่ว่าที่นี่ก็ยัง รู้สึกว่ายังมีคนหนุ่มคนสาวอยู่ เยอะ แต่ว่าที่สหรัฐอเมริกานี่หายาก นะก็ไปเท่าที่ไปมา ก็ พูดถึงความเรียบร้อยนะ ที่นี่รู้สึกว่าเรียบร้อย เรื่องการสอบนี่ก็ อยู่ในกฎเกณฑ์ของ สนามหลวง แทบจะ 100% นะ ก็ เพราะฉะนั้นมาตรฐานของความรู้ ก็ คงจะ ได้มาตรฐานเพราะว่าการสอบได้มาตรฐานความรู้ก็คงได้มาตรฐานเท่าที่ทราบเนี่ยเพราะว่า ไม่ค่อยได้ ยังไม่ค่อยเต็มที่ยังไม่ 100% ไอ้ที่ยังไม่ 100% นั่นก็คือว่า เวลามันไม่เจอกันนะ คือวันอาทิตย์พระไม่ว่างแต่โยมว่าง วันธรรมดาพระว่างแต่โยมไม่ว่างอะไรเงี้ย คือมันไม่เจอกันมันไม่ลง บอกนะทีนี้ก็ มันก็คิดว่า น่าจะใช้อย่างนี้ว่าต่อไปในปีหน้าคิดว่าคงมี ธรรมศึกษาเอก เมื่อเรามีธรรมศึกษาเอกแล้วเนี่ย ผู้ที่ได้ธรรมศึกษาเอกแล้วเนี่ยน่าจะเป็นครูได้ ช่วยสอน คือการเป็นครูเนี่ยนะจะทำความรู้เนี่ยแตกฉานมากกว่านักเรียนนะ แตกฉานมากกว่าที่เราเรียน เพราะว่าการเป็นครูเนี่ย มันต้องดูหนังสือ มันต้องทำความเข้าใจก่อน ต้องเข้าใจก่อนแล้วจึงจะไปสอนคนอื่นเขาได้ อะไรเงี้ยแล้วก็มี อย่างเช่นอาจารย์สุชีพพยานุภาพเนี่ย คงรู้จักใช่ไหมฮะ ท่านเคยเป็นลูกศิษย์ท่านแล้วเคยเรียนกันท่านบอกว่าตัวท่านเองเนี่ยท่านอยากรู้อะไรเนี่ยท่านหยิบสิ่งนั้นมาทำเลย ท่านอยากรู้เลขแต่ท่านไม่เคยไปเรียนเลขใครนะซื้อหนังสือเลขมาเลย <laughs> ซื้อหนังสือเลขมานั่งดูมานั่งทำ มานั่ง ทำความเข้าใจจนได้ว่างั้นนะ นี่หรือมันก็สอนเลย สอนเลขก็เลยจับเด็กมาสอนเลขเลย เพราะว่ามันก็การสอนเนี่ยมันทำให้เรา แตกฉานมากขึ้นเราทำอะไรก็เข้าใจ แล้วเดี๋ยวนี้ก็ แม่ชีนี่ก็ยังสอนบาลีได้นะเดี๋ยวนี้แม่ชีได้ประโยค 9เยอะหลายคนแล้ว แล้วก็แม่ชีสอนพระนะเดี๋ยวนี้แม่ชีสอนพระแล้วสอนบาลีพระ มีแล้วนะไม่ใช่ว่าไม่มี คือเดี๋ยวนี้โลกมันกลับกัน กลับกันว่าโยมนะชอบเรียนบาลี ชอบเรียนนักธรรม แต่พระนี่ มักจะทิ้งนักธรรมบาลี ไปเรียนวิชาทางโลกมันก็เลยกลับกัน <laughs> โยมมาเรียนทางธรรมแล้วพระจะไปเรียนทางโลกอะไร อาจจะเป็นที่ว่าเราเบื่ออะไรก็มันจำเจอะไรเงี้ยนะก็อยากจะเปลี่ยน ไปเรียนอย่างอื่นบ้างอะไรเงี้ยก็คงจะเป็นอย่างนั้น แต่ก็ ว่าเนี่ยก็อย่างไรก็ตามอาตมาก็ ขออนุโมทนา ทุกท่าน ในฐานะที่ เราเป็นอุบาสกอุบาสิกาเป็นบริษัทสี่ ของพระพุทธศาสนานี่ อุบาสกอุบาสิกาก็แปลว่าผู้ที่ เข้าไปนั่งใกล้พระรัตนตรัย การที่เราได้นั่งใกล้เนี่ยเรานั่งใกล้อย่างเดียวเนี่ย มันเหมือนทัพพีที่ไม่รู้รสแกง ทัพพีเนี่ยมันอยู่กับแกงแต่มันไม่รู้รสแกงหรอก เพราะฉะนั้น การที่เราจะนั่งใกล้พระรัตนตรัยให้ เข้าถึงพระรัตนตรัยหรือว่าให้ซาบซึ้ง ในพระรัตนตรัยจริงๆนั่น คือต้องมีการศึกษา เราเรียน ธรรมะ เราก็จะได้เข้าถึงธรรมะ เราเข้าถึงธรรมะแล้วเราก็จะได้นำเอา ธรรมะเนี่ยที่เราได้ศึกษาเราเรียน เอามาประพฤติปฏิบัติ เป็นประทีป นำทางในการดำรงชีวิตของเรา ชีวิตของเราก็จะมีแต่ ความสุขใสสว่าง แต่เป็นไปในทางที่ดี จะมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นใน สุดท้ายนี้อาตมาก็ ขอ อวยพร ว่าขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย และก็บุญกุศลทั้งหลายที่ทุกท่าน ได้บำเพ็ญมา ก็ขอจงเป็นพระปัจจัยบันดาลให้ ปราศจากโรคาพยาธิอุปัทวะอันตราย คิดสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาทำอะไรก็มีความเจริญ ในชีวิต มีความสุขมีความสงบในครอบครัว ด้วยกันทุกท่านตลอดไปแล้วก็ ทั่วกาลนานเถิด